จบด้วยวิสามันครับ โอ้โห ตอนนี้มันว่ะ เอาว่ะ ตอนนี้เหมือนจบ arc หนึ่งนะ หลังจากปูตอน1 2มาลงที่แบบอารมณ์เหมือนแบบปิดเรื่องใหญ่ๆไปเรื่องนึง จอห์นวอนซอง กราฟพุ่งแล้ว เพราะว่ามีแอคชั่นด้วยอะไรด้วย แล้วก็อารมณ์บีบด้วยนะครับ ก็มารีวิวหลังดูเหมือนเดิมครับ Trigger ซีรีส์ Netflix ครับเกาหลี ตอนนี้ถึงตอนที่ 3 นะครับ มาพูดถึงตอนที่ 3 กันหน่อยแล้วกันนะครับ ในตอนนี้ ก็มีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะนะ แต่หลักๆก็น่าจะต้องพูดถึงนี่ก่อนเลยแหละ จอห์นวอนซองครับ ฆาตกรที่โดนตำรวจควบคุมเอาไว้ให้อยู่บ้านติดกำไล EM ทำการก่อการร้ายเลยก็ว่าได้นะครับเฮียไอ้นี่แม่งโคตรเดือดเลย เราได้เห็นตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วนะ ที่มันเกือบจะฆ่าผู้หญิงคนที่มาเปลี่ยนตัวกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ย เกือบจะข่มๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพระเอกมาเจอทัน ในตอนนี้มันได้รับปืนมาแบบงงๆแล้วครับ แล้วมันก็ทำเรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับ มันแค้นพวกคนที่สอนอตำรวจครับ แม่งบุกสถานีตำรวจเลยครับ โอ้โห ใจมึงแม่งโคตรได้เลยครับ จอห์นวอนซอง บุกสถานีตำรวจเลยอ่ะตอนนี้ แล้วแม่งสถานีตำรวจตอนนี้นี่คือ ว่างเปล่าด้วย พวกคนที่ยิงปืนเก่งๆออกหน่วยลาดตระเวนหมด ออกไปทำงานที่อื่นหมดอะครับ ไม่ใช่ลาดตระเวนหรอกพูดผิด ออกไปทำภารกิจหมด เหลือแต่คนที่นั่งโต๊ะที่ไม่มี skill ในการยิงปืน โอ้จอนกูฆ่าไป3คนนะตำรวจ แล้วก็ยิงสารวัตรปางตายครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อุกอาจเอามากๆครับ ในเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ตำรวจเกาหลีเนี่ย เรียกได้ว่าหละหลวมก็ว่าได้นะ ต้องบอกว่าหละหลวมเลย เพราะว่าเกาหลีนี่กฎหมายเขาเข้มไม่ให้พกอาวุธ ใครจะไปคิดอะเนาะว่า จะมีคนร้ายเนี่ยเอาอาวุธปืนเนี่ยเข้ามาบุกสถานีตำรวจแบบนี้ มันก็เลยหลวมแบบนี้ใช่ป่ะ โดนยิงไป3คนตายหมด แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตอนที่โชว์เทพของยองอีโดนะครับ พระเอกของเราผู้ไม่จับปืนครับ เราก็ ดูมา1ตอน1ตอน2จะเห็นว่าไอยองอีโดเนี่ยเป็นตำรวจที่เขาแบบจริงๆตำรวจเนี่ยเขาให้ใช้ปืนแต่พี่แก ไม่จับปืนก็มารู้ในตอนนี้ว่าพี่แกมีปมเกี่ยวกับปืนจริงๆ ตอนไปเป็นทหารนะครับ เขาไม่อยากจับปืนเพราะว่าเขาต้องเลือกว่าเขาจะฆ่าใครหรือเปล่าเพื่อช่วยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในตอนนี้ก็มีบทตรงนั้นจริงๆนะ บทตรงที่ยองอีโดจะต้องเลือกแล้วว่าต้องฆ่า ไอ้จอห์นวอนซอนอะ จอห์นวอนซองเนี่ยเพื่อช่วยสารวัตรกับตำรวจคนอื่นๆหรือไม่ ตอนแรกกูก็ด่านะว่าเออโหมึงนี่ก็ใจดีเหลือเกิน ไอ้จอห์นมันฆ่าไปทั้ง3คนจังหวะนี้ต้องวิสามันแล้วมึงยังลังเลจะจับเป็นอีกอะสุดท้ายเขาก็ลงมือฆ่าจอห์นจริงๆเพื่อช่วยสารวัตรกับ คนอื่นๆนะครับ เด็ดขาดจริงๆ ต้องบอกว่าฝีมือในการยิงปืนไม่ธรรมดาครับสำหรับจอห์น วอนซอน ที่เข้ามาบุกแต่เจอยองอีโดโหดกว่า <laughs> โคตรสุดยอด มาดโคตรเท่นะครับตอนนี้โคตรชอบเลยครับ ยองอีโดโหยสุดยอดจริง ต้องให้เขาเลยครับตอนนี้แต่ว่า ตอนที่แล้วเพิ่งเอาปกขึ้นไปนะตอนนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนปกมาเป็นพี่ยองอีโด เปลี่ยนปกมาเป็น จอห์น วอนซอนแล้วกันตัวร้ายนะฮะ สมมติถ้าคะแนนตอนนี้ถ้าจะให้คะแนนนี่มันเดือดนะ ผมว่าปี๊ดเลยอ่ะผมว่าสนุกเลยอ่ะเอ้ามันอาจจะด้วยสั้นด้วยตอนนี้มัน30นาทีนิดๆเอง ก็เลยไหลลื่นมากแล้วแอคชั่นก็ดีดิบ มีอารมณ์ร่วมมีความลุ้นระทึกอยู่ว่าจอห์นวอนซอนมันจะกวาดล้างตำรวจทั้งสอนอเลยไหมอะไรอย่างนี้ โอ้ เอาไป10เลยครับตอนนี้นะ ไป10เลย ตอนแรกให้10เลยแล้วกันเพราะว่าสั้นด้วยไม่มีเหนื่อยแล้วตอนนี้ ปิดไป1 arc ครับผม ส่วนเรื่องอาวุธ มายังไงอันนี้ก็น่าจะเป็น arc ใหญ่ๆ ผมว่านี่น่าจะเป็นแบบเรื่องราวใหญ่ๆนะครับซึ่งในตอนต้นเรื่องเนี่ย มันให้เราได้เห็นองค์กรลึกลับครับ มีการลำเลียงขนส่งอาวุธพวกปืนเนี่ยเข้าประเทศเกาหลีแบบผิดกฎหมายน่าจะเป็นพวกนี้แหละ แต่เรายังไม่เห็นหน้าพวกมันนะครับว่า เป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับคงจะเผยในตอนหลังละมั้งอันนี้ ต้องรอดูนะครับว่าเป็นใครนะครับ ดูแล้วน่าจะมีตัวเป้งแน่นอนเห็นว่ายืนตรงกลางเนี่ย น่าจะเป็นนักแสดงดังคนนึงนะ ทรงแล้ว ไอ้นี่น่าจะมีบทบาทนะครับ แล้วก็คนที่มีบทในตอนนี้อีกคนหนึ่งที่โอ้โหมึงขับรถเก่งเหลือเกินจริงๆเนี่ยต้องเอาไอ้นี่ขึ้นหน้าปกด้วยซ้ำนะครับ แต่ จอห์นวอนซอนมันเด่นกว่าก็เลยเอาจอห์นก่อนแล้วกันเดี๋ยวไอ้นี่ก็มาอีกนะครับก็คือ แบ็กมุนโฮ นี่ ที่ต้องการปืนนะครับไปเจอกับ ยออีโดที่บ้านของจอนครับแล้วก็ร่วมเดินทางตามหาจอนวอนซอนด้วยกันโหขับรถเก่งชิบหาย ฉากนี้ระทึกดีนะ ที่ขับรถตามซอกซอยขับรถไล่ล่าตามกล้องวงจรปิด ว่าไอ้จอนมันจะไปไหนอะไรเงี้ยมีเหมือนผู้ช่วยออเปอเรเตอร์คุยตามสายตลอดระหว่างทาง ดูท่าเป็นพระเอกมาดกวนๆนะครับฉลาดฉลาดหน่อยนะครับแต่ ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้นี่คือใครอะไรยังไงนะครับจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้ไหม เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะเนี่ยไอ้นี่ครับ สรุปแล้วไม่ใช่ตัวร้ายใน Weak Hero นะคนละคนกันเลย ผมไม่จำผิด เพราะยังไม่ได้เห็นหน้าเต็มๆสรุปไม่ใช่นะครับผม แม่มันโดนจับด้วยนะ โดนจับใส่กุญแจมือแต่ว่าพี่แกก็หนีออกมาได้ เริ่มพีคจับปืนแล้วนะแอดเอิร์ธบอกให้8ไปก่อนใช่ไหม มีอดีต ผมนี่ให้10เลยตอนนี้เพราะว่าผมว่าดูลื่นมากๆใน3ตอนนี้ตอนนี้แบบ ลื่นไหลแบบ แบบไหลเลย อาจจะด้วย ผมว่ามันสั้นด้วยในตอนนี้แล้วมีแอคชั่นด้วยมันก็เลยจบไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้ปมปริศนาก็น่าจะยังมีอีกหลายปม เพราะว่ามี10ตอนใช่ไหมจอห์นวอนซอนโดนเก็บไปแล้วก็จะเหลือไอ้พวกนักเลง ไอ้พวกลูกพี่คิมพวกอะไรนะตอนที่แล้วมีใส่มาเนี่ยก็จองมันอะไรเงี้ยมีความเกี่ยวโยงกัน มีลูกน้องจองมันตอนนี้ก็ไปบ้านของจอห์นวอนซอนเหมือนกันนะ ที่ไอ้คนที่โดน ที่ไปเจอกันปะเข้ากับ ยออีโดอ่ะไอ้นั่นอ่ะ ชื่อจองแทหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับไม่แน่ใจนะที่เป็น ลูกน้องของจองมันอ่ะ แล้วก็มีเด็กที่โดนรังแกด้วยเดี๋ยวไอ้นี่ก็ต้องมีปมโหมีเล่นอีกตั้งหลายคน พระเอกกูต้องหยุดยั้งเรื่องราวนี้คงจะค่อยๆทยอยเล่ากันไป ตอนนี้เท่จริงๆครับ ยองอีโด อยากดูอีกสักตอนนะครับแต่ว่าดึกแล้วโอเควันนี้ก็ขอบคุณแอดมินฟ็อก อีกแล้ว แอดมินเอิร์ธ กูจะชอบไปเรียกถึงแอดมินฟ็อกทำไมวะเนี่ยมันคงหลับไปแล้ว ขอบคุณแอดมินเอิร์ธด้วยนะครับที่มานั่งเป็นเพื่อนนะครับไอ้เหี้ยคนในกลุ่มไลน์แม่งอยากดูกัน 3-4 คนไม่เห็นจะมีคนมาคอมเมนต์สักคน มีตอนแรกเนาะ มาแป๊บๆอยู่นะฮะ JCT มารีคอมเมนต์อยู่ แต่คนอื่นๆ cover อะไรเงี้ยไม่เห็นมาเลย โถ่เว้ยเราอุตส่าห์ดูแต่ก็สนุกดีนะ คุ้มค่าแก่การดูเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ Netflix พยายามดันในอาทิตย์ที่แล้วแหละเรื่องนี้ พยายามดันให้ขึ้นแบบ อันดับหนึ่งอะ ไฮไลท์นั่นแหละของอาทิตย์ที่แล้ว ก็มีเวลาดูเยอะครับอาทิตย์นี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู Wednesday ทีเดียวมันพุธ4ตอน ฝากกลุ่มไลน์ด้วยแล้วกันครับเพื่อนๆใครที่ชอบดูซีรีส์ดูอนิเมะอะไรเงี้ยผมนัดดูในกลุ่มไลน์นี้นะครับเข้ามาได้นะครับกลุ่มอคติหนังครับมาแฝงตัวกันได้ ผมจะนัดดูตลอดว่าดูกี่โมงอะไรไงเผื่อมีโอกาสได้มาร่วมดูพร้อมกันหรือเข้ามาเมาท์มอยคุยรีวิวนะครับอยากหาเพื่อนคุยเข้ามาได้นะครับแล้วก็ก่อนจะลาจากกันไปก็ ขายของอีกแล้วเอาให้หมดขวดแล้วกัน กินมา3วันเพิ่งหมดนะครับ ก็คือ น้ำแร่ธรรมชาติครับยี่ห้อชาวเฮาส์โฟร์ครับผม ขวดโคตรสวยเห็นไหมแค่ขวดดีไซน์ก็สวยแล้วนะครับเรียกได้ว่าวินเทจหน่อยครับเรโทรหน่อย อร่อยนะครับน้ำแร่นี้ ใครชอบกินน้ำแร่อุดหนุนผมได้นะครับผมจะปักตะกร้าเอาไว้ให้ เป็น affiliate ของทาง Shopee ช่วยซื้อผมก็ได้เปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายด้วยนะครับฝากด้วยแล้วกันครับใครเข้ามาดูรีวิวก็กดซื้อกันด้วยที่ขวาล่างนะฮะเดี๋ยวลงไลฟ์ผมก็มันก็จะขึ้นมานะครับ มันไม่ได้ซื้อเป็นขวดนะเดี๋ยวมันเป็นแพ็คครับผมแอดมินเอิร์ธสนใจซื้อได้นะครับน้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งเทือกเขาพนมดงรักจากชาวเฮานี่ ชื่นใจ โอเคยังไงก็หลับฝันดีนะครับแอดมินเอิร์ธขอให้ได้เชสโก้แล้วกันนะฮะวันนี้ตลาดปิดแล้วเหรอตลาดฟุตบอลอะ ปิดวันนี้เหรอ หรือว่ายังไม่ปิดวะยังมั้งยังไม่เปิดซีซั่นเลย มีอะไรเพิ่มเติมป่ะเดี๋ยวจะไปแล้วเด้อ เฮ้ยมีคนดูคนอื่นด้วยนะครับที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้มีต้อง 2-3 คนนะครับใครอยู่ในไลฟ์ บางทีเข้ามาแล้วคุยได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับแค่อย่า spoil กันก็พอ ทักทายได้ผม อยากมีเพื่อนใหม่ๆนะครับเห็นบางคนก็เข้ามาอาจจะไม่กล้าพิมพ์หรือเปล่านะ อ๋อปิดต้องสิงหานุ่นใช่ไหมอีกต้องนานเดี๋ยวต้องได้อีกหลายตัวแหละผมว่า เชลซีผมก็อาจจะได้กานาโชนะ <laughs> แต่ผมชอบนะเว้ยกานาโชผมดูว่า แมนยูเนี่ยนอกจากบรูโน่ผมว่ากานาโชน่าจะเด่นที่สุดนะในแนวรุกอะ่ะ คือแค่มัน ต้องปรับในเรื่องของจังหวะสุดท้ายนิดเดียวอะกานาโชเนี่ย จังหวะยิงจังหวะเปิดเนี่ย โอ้ถ้าได้เนี่ยแม่งเก่งเลยล่ะ ซึ่งหายากเดี๋ยวนี้นักเตะเร็วๆแล้วจังหวะสุดท้ายดีหายากไอ้เหี้ยไม่ค่อยมีหรอก แต่ผมว่ากานาโชพัฒนาได้ แต่เสือกไปมีปัญหากับอโมริมใช่ไหมเรื่องพี่ชายโพสต์เพิร์ดผมก็ตามข่าวอยู่เสียดายมันเหมือนกัน มาเอาไปทีจังหวะนี้ยังไงมันก็ต้องย้ายอยู่แล้วอะแค่มันจะไปทีมไหนแค่นั้นเองกานาโชมันอยู่ไม่ได้แล้วแมนยู โอ้โหผมดูมาตั้งแต่โรนัลโด ตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดออกจากแมนยูไปนะยุคแรกนะ ไม่ใช่ไอ้ยุค2ที่มาแล้วเป็นหน้าเป้านะปีกที่แมนยูที่ซื้อมาแต่ละคนน่ะดังๆเยอะมากแต่มีกานาโชนี่แหละที่ เป็นตัวที่ขึ้นมาแล้วดูจะแบบมีแววไประดับโรนัลโดได้นะเว้ยเวลากระชากเวลาไปแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย หายากแล้วเดี๋ยวนี้ปีกประเภทนี้ เสียดายที่ไปกับแมนยูไม่ได้นะครับ เด็กเชลซีไม่ชอบทัศนคตินั่นนะสิเห็นมีรณรงค์ไม่อยากให้ได้นะตั้งแคมเปญไม่เอากันละ ไม่รู้ว่าบอร์ดนี่จะฟังหรือเปล่า ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ผมว่าบอร์ดเชลซีมันไม่ได้สนใจใครหรอกเวลามันซื้อมันก็ซื้อ แต่ตอนนี้เชลซีก็ปีกเยอะชิบหายแล้วนะกูก็งงเหมือนกันว่าจะซื้ออีกทำไมนะ ซื้อเลอะเทอะเชลซีอ่ะคือจริงๆนะเว้ยเชลซีตอนนี้ต้องการกองหลัง กับโก มึงก็ไปเอาปีกแม่งนั่นแหละ ไปโอเคฝันดีครับผมเจอ